ทุเรียนไม่ควรกินกับอะไรบ้าง ก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับรายการหมอยามาตอบ หลายๆคนคงจะเคยได้ยินข่าวว่าการกินทุเรียนคู่กับอาหารบางอย่างหรือเครื่องดื่มบางอย่างแล้วทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะคะบางคนก็ต้องเข้าโรงพยาบาลหรือบางคนก็หมดสติแล้วก็เสียชีวิตไปเลยนะคะดังนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันค่ะว่าทุเรียนนั้นห้ามกินคู่กับอะไรนะคะเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดอันตรายกับร่างกายได้ค่ะแล้วก็เพราะสาเหตุอะไรบ้างมาดูกันเลยอันดับแรกนะคะหลายๆคนน่าจะได้ยินข่าวบ่อยมากที่สุดนะคะก็คือการกินทุเรียนร่วมกับเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ค่ะไม่ว่าจะเป็นเหล้าเบียร์ไวน์นะคะเนื่องจากว่าในทุเรียนนั้นมีกำมะถันหรือที่เรียกว่าซัลเฟอร์ปริมาณมากค่ะการที่ดื่มไปพร้อมกับเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์จะทำให้กำมะถันนั้นละลายได้อย่างรวดเร็วนะคะก็เลยทำให้เกิดผลเสียจากกำมะถันได้มากนะคะก็จะมีอาการเมาเร็วเมาหนักมากกว่าปกตินะคะแล้วก็ส่งผลทำให้เกิดผลเสียต่อระบบทางเดินหายใจได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะนอกเหนือจากนี้นะคะกำมะถันในทุเรียนนั้นยังสามารถที่จะไปยับยั้งเอนไซม์ตัวหนึ่งในร่างกายค่ะนั่นก็คือเอนไซม์อัลดีไฮด์ดีไฮโดรจีเนสนะคะที่จะทำหน้าที่ในการย่อยแอลกอฮอล์ในเครื่องดื่มเหล่านี้นะคะพอโดนยับยั้งปุ๊บร่างกายก็ไม่สามารถที่จะกำจัดแอลกอฮอล์เหล่านั้นออกไปจากร่างกายได้ก็เลยทำให้มีอาการคลื่นไส้อาเจียนวิงเวียนนะคะหน้าแดงซึ่งเป็นผลเสียจากฤทธิ์ของแอลกอฮอล์นั่นเองค่ะและนอกเหนือจากนี้ไปอีกนะคะในเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์โดยเฉพาะเบียร์นะคะก็จะให้พลังงานค่อนข้างสูงบวกกันไปกับทุเรียนที่ให้พลังงานสูงอยู่แล้วนะคะก็เลยทำให้ร่างกายเกิดการเผาผลาญแล้วก็เกิดความร้อนขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะก็เลยทำให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพได้นะคะในคนที่ไม่แข็งแรงหรือมีโรคประจำตัวอาจถึงชีวิตได้เลยค่ะและตัวเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะคะก็จะทำหน้าที่ในการขับปัสสาวะออกนะคะจะสังเกตได้ว่าถ้าดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์จะไปฉี่ค่อนข้างบ่อยเลยทีเดียวค่ะพอฉี่บ่อยๆนะคะร่างกายก็ขาดน้ำค่ะแล้วก็ทำให้เกิดความผิดปกติของสมดุลเกลือแร่รวมไปถึงในคนที่เป็นเบาหวานก็อาจจะทำให้เกิดผลกระทบกับน้ำตาลในเลือดนะคะน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะก็เลยทำให้เกิดผลเสียกับร่างกายได้ค่ะข้อ2นะคะไม่ควรกินทุเรียนร่วมกับผลไม้ที่มีน้ำตาลสูงๆเช่นพวกลิ้นจี่ลำไย ขนุนนะคะ หรือว่าพวกขนมหวานหรือว่าน้ำอัดลมนะคะ น้ำหวานต่างๆนะคะ เนื่องจากว่าในทุเรียนเองก็มีน้ำตาลปริมาณค่อนข้างเยอะค่ะ ทุเรียน 1 เม็ดก็จะมีน้ำตาลอยู่ที่ประมาณ 18 กรัม แล้วก็ให้พลังงานค่อนข้างสูงเลย แล้วคนส่วนใหญ่นะคะ มักจะไม่ได้กินทุเรียนแค่ครั้งละ 1 เม็ดใช่ไหมคะ พอกินเข้าไปเยอะๆร่วมกับพวกเครื่องดื่มที่เป็นน้ำหวาน หรือว่าพวกขนมหรือว่าผลไม้ที่มีน้ำตาลสูง ก็จะทำให้เรามีน้ำตาลในเลือดสูงมากขึ้นนะคะ แล้วก็การเผาผลาญในร่างกายก็จะเพิ่มขึ้นนะคะทำให้เกิดอาการเหมือนร้อนอยู่ข้างในนะคะ ก็จะทำให้เกิดอันตรายกับร่างกายได้ โดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัวค่ะอย่างสุดท้ายที่ไม่ควรกินร่วมกับทุเรียนนะคะ นั่นก็คือพวกกาแฟหรือว่าเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ สาเหตุอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนนะคะ ว่าเกิดจากอะไรค่ะ แต่เชื่อกันว่าในเครื่องดื่มเหล่านี้มีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ เหตุผลก็เช่นเดียวกันกับข้อ 2 เลยค่ะ เมื่อกินทุเรียนร่วมกับเครื่องดื่มเหล่านี้นะคะ น้ำตาลในเลือดก็จะสูงขึ้น การเผาผลาญในร่างกายก็จะมากขึ้นนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดอาการปวดศีรษะคลื่นไส้อาเจียนได้ค่ะก็จบไปแล้วนะคะ ในเรื่องของทุเรียนนั้นไม่ควรกินคู่กับอะไรได้บ้าง มีใครอยากรู้บ้างไหมคะว่าคนที่มีโรคประจำตัวอะไรบ้าง ไม่ควรที่จะกินทุเรียนค่ะ ถ้าสนใจอยากจะให้เราทำคอนเทนต์นี้ช่วยคอมเมนต์ไว้หน่อยนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ในครั้งต่อๆไปค่ะ และท่านใดที่รับชมผ่านช่องทาง YouTube นะคะ ตอนนี้สามารถที่จะให้กำลังใจทีมงานเราด้วยการกด Super Thanks ให้ได้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการหมอยามาตอบจนจบคลิปนะคะ ถ้าท่านใดชอบเนื้อหาของเรา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกใน YouTube เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆตอนใหม่ๆของเรานะคะ และท่านใดที่ต้องการติดตามคอนเทนต์อื่นๆของพวกเราสามารถติดตามได้ที่ทางเพจ Facebook บัณฑิตกายภาพ จะมีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับสุขภาพมาอัปเดตให้ท่านได้ทราบก่อนใครเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด See First ให้ด้วยนะคะรวมไปถึงท่านที่ชอบเล่น TikTok สามารถกดติดตามเราได้แล้วทางบัณฑิตกายภาพใน TikTok นะคะ และท่านใดที่ใช้ LINE สามารถกดเป็นเพื่อนกับเราได้ที่ @bunditphysio ซึ่งก็สามารถติดตามคอนเทนต์ที่เป็นคลิปวิดีโอของพวกเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ